Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เดินในพระสิริ การเดินทางแห่งความงดงามและความจริง วันที่ ห้า การพักสงบอย่างเรียบง่ายและกล้าหาญ สดุดี หกสิบสอง ข้อ หนึ่งถึงสอง จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น ความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย เพราะโลกทุกวันนี้คอยกระตุ้นเราให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โลกบอกเราว่าจงพยายามให้มากขึ้นอีก ในโลกเช่นนี้เอง เราจึงต้องใช้ความกล้าที่จะหยุดพัก เพราะโลกกำลังผลักไส ให้การหยุดพักเทียบเท่ากับการเกียจคร้าน การพักผ่อนกลายเป็นเรื่องที่น่าละอาย กลายเป็นการผัดวันประกันพรุ่ง หรือวอกแวกจากเป้าหมาย หลายคนไม่ต้องการใช้เวลาอันแสนมีค่าที่ตนมี รั่วไหลไปจากตารางเวลาที่อัดแน่น แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เพียงเพราะยึดติดอยู่กับการจัดตารางชีวิตให้ดูสมบูรณ์ เหมือนที่เราเห็นในโลกโซเชียล หลายคนไม่ได้ตั้งเป้าที่จะใช้เวลาแต่ละชั่วโมงอย่างเต็มที่ พวกเขาแค่ต้องการให้ตารางชีวิตของตนนั้นอัดแน่นและดูยุ่ง แต่กลับไร้ประสิทธิภาพใดๆ มาระโก หก ข้อ สามสิบเอ็ด แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า มาเถิด จงปลีกตัวออกมาหาที่สงบ เพื่อหยุดพักสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามีคนไปมามากมายจนไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหาร แต่ทว่าการพักผ่อนกลับเป็นส่วนหนึ่งของความสมบูรณ์ แม้กระทั่งพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า ก็ทรงหยุดพัก การพักเป็นหนึ่งในสิ่งแรกๆที่พระเจ้าแสดงเป็นตัวอย่างให้บุตรของพระองค์ทำตาม ในพระธรรมปฐมกาล สอง ข้อ สอง บอกว่า วันที่เจ็ดพระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ พระเจ้าไม่จำเป็นต้องหยุดพัก พระองค์ไม่ได้เหนื่อยอ่อนหลังจากการสร้างจักรวาล แต่พระองค์ตั้งใจที่จะหยุดพัก เป็นการประกาศพระบัญชาอันศักดิ์สิทธิ์ ทรงสั่งให้มนุษย์หยุดพัก และเมื่อเราเชื่อฟังทำตาม เราก็จะเป็นภาชนะที่พระองค์ทรงใช้ได้ เป็นผู้ที่ได้รับการอวยพรเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง อพยพ ยี่สิบ ข้อ แปดถึงสิบ จงระลึกถึงวันสะบาโต ถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวัน แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นวันสะบาโต แด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นห้ามทำงานใดๆ ไม่ว่าเจ้าเอง หรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้า หรือสัตว์ใช้งานของเจ้า หรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ในเนื้อหาพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง พระเจ้าทรงให้แต่ละวัน มีเวลาเย็นและเวลาเช้า แล้วจึงเริ่มวันใหม่ เราจะดำเนินชีวิตเช่นนั้น โดยเริ่มต้น และให้ความสำคัญที่การหยุดพักก่อน แล้วจึงเริ่มต้นการงานในแต่ละวันได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงครอบครองทุกสิ่ง พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลก และทรงประทานการหยุดพักที่พอเหมาะเพื่อเรา เราขอกลับมาเริ่มต้นด้วยการพักสงบที่พระองค์ก่อน เริ่มต้นด้วยกำลังและความรักของพระองค์ก่อน ขออย่าให้เรามัวแต่สาละวนกับการงาน โดยที่ไม่วางแผน หรือมีสบาโตกับพระองค์ ขอทรงช่วยให้เรากล้าที่จะหยุดพัก เพื่อเตรียมพร้อมในการรับใช้พระองค์ และขอให้ทุกครั้งที่เรากลับมามองที่พระองค์ เราจะได้พบกำลังอันสดใหม่เสมอ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน